Gunnersogood
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Gunnersogood นะคะ แม่กุ๊กนะคะ วันนี้แม่กุ๊กจะพาทุกคนมาออกกำลังกายริมแม่น้ำฮันกันนะคะ ก็จุดที่เราจะปั่นนะคะ ก็เราปั่นตั้งแต่ตรงสะพานบันโพตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะปั่นไปทางนู้นนะคะ ไปยออีโดที่เขาชอบนั่งปิกนิกกันไปเราไปกันเลย นี่คือราคาของเขานะคะ ก็จะบอกไว้เลยว่าถ้าเป็นจักรยานหนึ่งที่นั่งเนี่ยก็จะตกอยู่ที่หนึ่งชั่วโมง สามพัน สองชั่วโมง ห้าพัน แล้วก็จะมีราคาสำหรับเด็กด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบจักรยานสองที่นั่งด้วย จักรยานจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นจักรยานแบบหนึ่งที่นั่ง แบบสองที่นั่งจะเป็นสีแดงคันนี้ ถ้าเกิดเราปั่นไปทางนี้นะ ทางซ้ายเนี่ยก็จะไปยออีโดก็ประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีแล้วแต่ตรงนี้มี จี ยี่สิบห้า นะคะ เป็นมินิมาร์ทที่ขายพวกมาม่าเอาไปต้มเองได้ และตรงนี้ก็จะเป็นสะพานสายลุงสะพานบันโพ ตอนนี้เรามาซื้อตั๋วนะคะ ที่จะขี่จักรยานก็คือซื้อที่หนึ่งชั่วโมง สามพัน วอนเขาก็ขอ นี่อันนี้เขาก็ขอพาสปอร์ตเราไปนะคะ หรือว่า ไอ ดี card ก็ได้แล้วเราก็ให้พาสปอร์ตไป คันไหนเนาะ uh, which one? The blue one.
Don't be late. We close at nine.
Close at nine. Okay, I will come back.
All right.
มาเราไปกันเลย นี่จักรยานของเรา ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ แล้วก็อากาศไม่ค่อยร้อน รู้สึกว่ามันเตี้ยเกินไป จริงเราสูงกว่านี้นะเนี่ย นี่ตรงนี้ด้านขวานะคะ เป็นสะพานบันโพ สะพานสายลุง คนก็จะมาออกกำลังกายกัน แล้วก็นี่ฝั่งข้างซ้ายก็จะเป็นคนที่ปั่นจักรยานกลับมานะ อันนี้คนวิ่งกัน เดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งมันจะมีเปิดไฟนะคะ ตรงสะพานสายลุง เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้เราก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ นี่ดูจักรยานใครที่สนใจก็พาเด็กๆมาปั่นได้นะ เขามีขี่แบบให้เด็กขี่ด้วยเหมือนกันนะคะ ขี่สองคนก็ได้ อันนี้เราลอดใต้สะพานบันโพนะคะ ก็รอไฟแดงแล้วไฟไฟก็เขียวแล้วแล้วเราอ่าถึงแล้ว ตรงนี้นะทางขวานะคะ จากคลิปนู่นก่อนหน้าที่เรามาเที่ยวตัวไอเนี่ยทูบสเตอร์ค่ะ ที่เป็นเรือเรือลอยน้ำแล้วตรงตึกนั้นน่ะก็คือตึกวิสตาผับนะคะ ใครสนใจก็นี่เลยมาขี่จักรยาน แล้วก็มาล่องเรือกินข้าว ทางปั่นจักรยานก็เหมือน สนามฟ้าบ้านเราเลยนะ แต่สนามฟ้าบ้านเราดีกว่าเยอะ เพราะว่าเขามีเลนให้ สำหรับคนช้าคนไปไวอะไรเงี้ย เพราะคนขี่เร็วกันเยอะ แต่ที่เนี้ยเขาไม่ได้ขี่เร็วขนาดนั้นนะ ก็มีเร็วเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่เห็น ยังยังเป็นส่วนน้อย ถ้าสนามฟ้านี่คือเป็นกลุ่มเลย วู้ก็มีคนปั่นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เวลาปั่นก็จะไม่ร้อนแล้วนะเย็น ถ้าเวลามาปั่นนะคะ หน้าร้อนเนี่ยให้เลือกปั่นช่วงประมาณ พระอาทิตย์ตกแล้วอะน่าจะประมาณประมาณนี้แหละห้าโมงหกโมงกำลังดี โหถ้ามาตอนแบบ บ่ายๆนี่ไม่ไหว ร้อนเกิน พอๆกับไทยเลย แย่ แย่ ปกติถ้าเกิดเป็นเลนจักรยานบ้านเราเนอะเราก็จะต้องอยู่ชิดชิดซ้ายเนอะซ้ายสุดเนอะอันนี้เราอยู่ขวาสุด <laughs> อยู่ตรงนี้นะ สลับกับเขา ตอนนี้เราเบรกไม่ไหวแล้วเพราะว่ากระเป๋ามันหนักมากเลยเราเรามาไว้ข้างหน้านะคะ เขาบอกว่าตรงนี้มันมีตัวไอ้นี่ด้วยนะ มันเหมือนตัวอะไรแรคคูนเนาะเขามีเขียนป้ายเอาไว้ป่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ นี่คือการขึ้นเนินนะคะ โอ้โห โอ้โห แล้วแบบเราจะขึ้นได้ไหม เออ ขึ้นได้ โอ้โห ดีนะขาแรงดี โอ้ เห็นเนินไหมอยู่ตรงนู้น ขอปั่นขึ้นก่อนนะ เฮ้สปรินต์นะ ขึ้นได้ไหมวะ จักรยาน เสือผู้เข็น โอ้โห โอ้ย โอ้ ได้แล้ว ฮู้ โอ้ ว้าว ไม่เหนื่อย เย้ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนยออีโดแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นไฮไลท์ของเราที่เขียนว่า I S O U ตรงนั้นก็คือทุกคนก็จะมาปิกนิกนะคะ ตรงนี้เรามาซื้อพวกอันเนี้ย เนี่ยร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายพวกเสื่อ แล้วก็มีของกินแต่เหมือนกับเงียบๆนิดนึงเพราะว่ามันร้อนหรือเปล่า เพราะถ้าอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยคนจะเยอะมากเลย ตรงนี้ก็มีที่เช่าจักรยานนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดให้ดูก่อนนะ ตรงนี้นะคะนี่ ก็มีที่ให้เช่าจักรยานเหมือนกัน ถ้าเราจะมาขี่ตั้งแต่ตรงยออีโดก็ได้ ก็สะดวกมากๆ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เนี่ยเดินขึ้นบันไดตรงนี้ไปอ่ะจะมีสถานีสถานีหนึ่งกุ๊กไม่แน่ใจว่าชื่อสถานีอะไร ไม่รู้ว่าชื่อยออีโดหรือว่า ชื่ออื่นไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองต้องต้องไปดูในคลิปที่กุ๊กพามาแม่น้ำฮันตรงยออีโดนะคะ ให้ชมวิวกันก่อนตรงนี้แป๊บนึงนะ คนก็เริ่มมาเดินเล่นกันแล้วนะคะ สวยมาก นี่ ขยาย ว้าวโอเคเดี๋ยวเราจะขี่จักรยานกลับไปที่ตรงที่เราเช่าจักรยานตอนแรกนะคะก็น่าจะมีอีกสามสิบนาทีเมื่อกี้เราขี่มาประมาณครึ่งชั่วโมงนะกลับก็น่าจะอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะอันนี้เราขับผ่านสะพานที่มีรถไฟฟ้าด้วยนะคะนี่ ผ่านตรงที่เราปั่นจักรยานด้วยตรงนี้วิวสวยมากเลยอ่ะนี่ คือแม่น้ำเขาไม่เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยานะเขาไม่ค่อยมีเรือใหญ่ๆเขามีแต่เรือแบบไม่ใหญ่มากแบบนั้นอ่ะน้ำเขานิ่งมากนี่เราปั่นมาถึงตรงสะพานบันโพแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า เปิดไฟก็จะสวย คนก็เริ่มออกมาเยอะขึ้นนะ อ่าตรงนี้มี จี ยี่สิบห้าอีกที่หนึ่งนะคะ โอ้ยมันใกล้กว่าฝั่งนู้นเยอะเลยอ่ะ นี่สะพานบันโพเปิดน้ำพุแล้วนะคะเห็นไหมแต่พอมันยังไม่ดึกมันก็เลยมองไม่เห็น เป็นแสง เดี๋ยวข้ามไปดูกัน น้ำพุเต้นระบำ เดี๋ยวเราเอาจักรยานไปคืนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูน้ำพุตอนมืดๆกันว่าสวยกว่าตอนนี้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นิดนึงนะก็คือว่าถ้าเกิดใครจะมาปั่นจักรยานตรงฝั่งบันโพนะคะก็ต้องลงรถไฟฟ้า Express Bus Terminal เดินมาตรงหมายเลข แปดขีดหนึ่ง พอเจอหมายเลข แปดขีดหนึ่ง ออกมาแล้วก็ให้ออกมาที่ จี สี่ นะคะมันก็จะพาเราออก มาทางนี้เดินออกมาตรงมาเรื่อยๆมาทางสะพานแล้วก็ลงมาข้างล่างเสร็จแล้วที่เราจะต้องไปเช่าจักรยานมันก็จะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งขวาตรงนู้นแล้วเราก็จะปั่นไป ทางนี้เพื่อไปยออีโดนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูน้ำพุตอนคืนกันโอเค เจอกันค่ะ เรามาคืนจักรยานเรียบร้อยนะคะตอนนี้เป็นเวลา อีกห้านาทีสองทุ่มนะคะดูฟ้าฟ้ายังสว่างอยู่เลย อันที่จริงถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาปั่นแบบ หกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็ได้นะเพราะว่า มันก็ยังฟ้าสว่างอยู่เลยอะเดี๋ยวเราเดินนี้ดีกว่า เนี่ยฟ้ามันสว่างจ้าเลยสองทุ่มแล้วอากาศก็ไม่ร้อนด้วยหกโมงไม่ร้อนแล้วคนเยอะกว่าเดิมด้วยคนมาคนออกมาตอนประมาณทุ่มหนึ่งกันเยอะมากเลยถ้าเป็นบ้านเราสองทุ่มนี่เข้าบ้านก็นอนแล้วเนาะ คือตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มห้านาทีแล้วนะฟ้ายังไม่มืดเลยนะคะแล้วก็พอเราดูน้ำพุนะมันก็เลยไม่ค่อยสวยนะมันยังสว่างอยู่โอเคงั้นเราไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กูด้วยนะคะแล้วก็เจอกับกุ๊กใหม่ในคลิปหน้านะคะกุ๊กจะพยายามทำคลิปนะคะเที่ยวเกาหลีแนะนำที่เที่ยวให้ดีที่สุดนะคะบ๊ายบายค่ะ